นายท่านสังหารเทพปีศาจแล้ว สร้างหลุมขนาดใหญ่เช่นนี้ท่านจะเข้ามาล่าสมบัติอย่างนั้นหรือ ผนึกอยู่ใต้ดินของเกาะแห่งนี้ เสี่ยวเฉียนฟานจะไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ร่างกายของนางไม่มีอะไรร้ายแรง เพียงแต่จิตใจของนางอ่อนล้าเท่านั้น เสี่ยวฉีไม่เข้าใจเหตุผลเหตุใดนายท่านถึงต้องการเพิ่มพลังวิญญาณให้กับเสี่ยวเฉียนฟาน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์อื่นตราบใดที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา จะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันและสิ่งนั้นก็คือความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้ การทะลวงขอบเขตจะได้รับพลังอันทรงพลังแต่ผู้คนจำนวนมากขึ้น มักจะหวาดกลัวกับการแสวงหาความก้าวหน้าเพราะ การฝึกปรือถดถอยจากเพศภัยและเหตุผลอื่นๆ ตลอดยุคสมัยที่ถูกจำกัดด้วยการกลัวความตายมีคนจำนวนมากที่ไม่อาจก้าวข้ามไปยัง ต่อไป ก้าวไปข้างหน้าได้ ชั่วชีวิต ให้เฉียนฟานสัมผัสถึงพลังวิญญาณของขอบเขตระดับสูงล่วงหน้าและมันง่ายสำหรับขึ้นสำหรับนางที่จะฝึกปรือในอนาคต เสี่ยวฉีเข้าใจแล้วไม่แปลกใจที่ยันอัศนีที่นายท่านใช้จะทำให้เฉียนฟานรู้สึกถึงพลังอัศนีบาทล่วงหน้าเพื่อที่นางจะไม่ต้องเกรงกลัว เมื่อต้องทะลวงขอบเขตในอนาคต เสี่ยวฉีคิดว่านายท่านกำลังทำบางอย่างดังนั้นเฉียนฟานจึงจัดการเจ้าตัวยักษ์นั้น ท่านอาจารย์เส้นลมปราณของข้าใกล้จะเต็มแล้ว อึก เมื่อคู่ เสี่ยวชิง ตื่นแล้วงั้นหรือเข้ามา ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับยักษ์ตัวนั้นแล้วที่นี่คือที่ไหน เทพปีศาจตนนั้นถูกจัดการแล้วส่วนนี้คือ ใต้ดินของนิกายปีศาจบัวแดงส่วนหนึ่งของโชคของโลกจักรพรรดิมนุษย์อยู่ที่นี่ แต่ท่านอาจารย์ข้าเห็นเพียงเสาต้นใหญ่เท่านั้น ว้าว ช่างเป็นลมปราณวิญญาณที่แข็งแกร่งยิ่งนัก ถูกต้องนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิมนุษย์คนก่อนเคยใช้ปราบเทพปีศาจ น่าเสียดายที่เทพปีศาจอ่อนแอดังนั้นโชคที่ซ่อนอยู่ที่นี่จึงตาม ข้าคิดว่าเทพปีศาจมีพลังมหาศาล เอาล่ะถ่ายพลังวิญญาณลงไปในตาประทับ เจ้าค่ะ อย่ากังวลไปตาประทับจักรพรรดิกำลังเปลี่ยนพลังวิญญาณของโชคฉีให้เป็นพลังวิญญาณของเจ้าจงตั้งสมาธิให้เหมือนกับตอนที่ข้าถ่ายพลังวิญญาณลงไปในตัวเจ้าก่อนหน้านี้ พลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่เส้นลมปราณของข้าช่างเจ็บปวดเหลือเกิน แต่แม้มันจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับตอนที่ท่านอาจารย์ถ่ายพลังให้ข้าข้าสามารถทำมันได้ อยาก ขอบเขตทะเลวิญญาณขั้น7โชคฉีนี่ช่างยอดเยี่ยม ไม่จำเป็นต้องเอะอะโชคฉีนั้นเดิมทีเป็นการสร้างผลึกพลังวิญญาณขนาดใหญ่ที่สะสมมาเป็นเวลาหลายปี ซึ่งนี่ถือว่าไม่ได้ใหญ่อะไร เสี่ยวเฉินฟานทะลวงขั้นอีกครั้ง ตาประทับ จักรพรรดิมนุษย์ของเจ้าเชื่อมโยงกับโชค นี้และในอนาคตมันจะส่งพลังวิญญาณให้เจ้าอย่างต่อเนื่องผ่านตาประทับจักรพรรดิมนุษย์ มันแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะสร้างกระแสลมปราณได้อย่างแน่นอน มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จักรพรรดิมนุษย์ในอดีตครอบครองอยู่ ที่ปีศาจถูกกำจัดและโชคฉีก็ฟื้นฟูไปกันเถอะ ท่านอาจารย์เราจะไปที่ใดกัน เราจะไปที่เกาะอื่นเพื่อตามหาโชคฉีงั้นหรือ เจ้ายังไม่ได้อยู่ในขอบเขตทะเลวิญญาณขั้นสูงสุดและการตามหาโชคฉีตอนนี้มันไม่ได้ดีต่อตัวเจ้ามากนัก ลมปราณโชคฉีที่ให้มานั้นยอดเยี่ยมที่สุดที่จะทำให้ทะลวงขอบเขตได้ สถานที่ต่อไปเราจะไปที่บ้านของเจ้าราชวงศ์ซวนหยวน ข้ากำลังจะกลับไป เมื่อมองย้อนไปเวลาที่ใช้กับท่านอาจารย์เหมือนกับความฝัน บนภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะข้าถูกช่วยเหลือจากการตามล่าโดยไปอยู่จริง เส้นลมปราณใหม่ สร้างเส้นลมปราณใหม่ให้แก่ข้าทั้งยังสอนให้ข้าเข้าใจถึงวิถีแห่งเต๋า นอกจากนี้ยังช่วยให้ข้าได้รับสมบัติสืบทอดของสุสานจักรพรรดิมนุษย์และกลายเป็นจักรพรรดิมนุษย์คนใหม่ แต่ ท่านอาจารย์เหตุใดท่านถึงทำดีกับข้า ท่านอาจารย์ต้องการสิ่งใดกันแน่ ท่านอาจารย์ข้าอาจจะ ไม่ข้ามีความคิดเช่นนี้ต่อท่านอาจารย์ได้อย่างไร เป็นอะไร เสี่ยวเฉินฟานหน้าแดงก่ำ ท่านอาจารย์เราจะกลับไปที่ชวนหยวนเพื่อที่จะจัดการกับซีเหองั้นหรือ สตรีผู้นั้นต้องถูกจัดการแต่นี่ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของการเดินทางครั้งนี้ ข้าจะยืนยันสิ่งหนึ่งและเตรียมการฝึกพิเศษให้กับเจ้าอีกทางหนึ่ง ฝึกพิเศษ